ทำไมเราไม่เคยเห็นมนุษย์ต่างดาว นี่อาจเป็นคำตอบที่แท้จริง ผมเคยวิ่งชนบางอย่างที่ไม่ใช่ของโลก มันมีชีวิตและเรืองแสง สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกคน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่ผมเก็บไว้ในใจมาหลายปี มันเกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2562 และยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำอธิบายจนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไป แต่ภาพในวันนั้นยังชัดเจนในหัวผมเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน วันนั้นเป็นคืนที่ฝนตั้งเค้าจะตก ผมเพิ่งกลับจากบ้านน้องสาวที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร ขณะเดินจากหลังบ้านมาที่หน้าบ้านซึ่งเป็นลานกว้าง ผมเร่งฝีเท้าเพราะกลัวฝนจะลงหนัก แล้วมันก็เกิดขึ้น ผมวิ่งชนบางอย่าง มันมีขนาดไม่ใหญ่ พอๆกับก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่ง แต่ที่แปลกคือมันเรืองแสง และเมื่อผมชนมันเข้าเต็มแรงตรงช่วงหน้าอก ตัวผมถึงกับจุกล้มลง และสิ่งนั้นก็กลิ้งไปตามพื้น ผมนั่งนิ่งด้วยความตกใจ สิ่งที่ผมชนขยับได้เอง มันเหมือนมีชีวิต เรืองแสงอ่อนๆ รอบตัว คล้ายแสงชีวภาพ และแล้วมีบางอย่างวิ่งออกมาจากมัน ผมจำได้ชัด สิ่งมีชีวิตตัวเล็กมาก วิ่งออกมาคล้ายจะปกป้องวัตถุเรืองแสงนั้น มันดูคล่องแคล่ว แต่มีความประหลาดบางอย่างในท่าทาง ราวกับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากโลกนี้ ผมนั่งมองอยู่ห่างๆอย่างตื่นตะลึง ก่อนที่เจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นจะรีบวิ่งกลับเข้าไปในวัตถุเรืองแสงอีกครั้ง แล้วทันใดนั่น วัตถุนั้นลอยขึ้นจากพื้น ลอยนิ่งแค่เสี้ยววินาที ก่อนจะพุ่งหายเข้าไปในความมืดด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ ไร้เสียง ไร้ลมหรือแรงสั่นใดๆ ผมนั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนโลกหยุดนิ่ง ในใจมีคำถามเดียว ว่านั่นมันอะไรกันแน่ ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับใครมาก่อน เพราะมันฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝัน จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ผมไปเจอบทความของนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติคนหนึ่ง เขาอธิบายว่าเหตุผลที่เรายังไม่พบมนุษย์ต่างดาว อาจไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีอยู่จริง แต่อาจเพราะพวกเขาเล็กเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็น บางทีพวกเขาอาจอยู่ท่ามกลางเรามาตลอด และคืนนั้น ผมอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สัมผัสกับพวกเขาโดยตรง ผมยังหาคำตอบไม่ได้ แต่มันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่ผมไม่เคยลืม คุณล่ะ เชื่อไหมว่าพวกเขาอาจอยู่รอบตัวเรา โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำ